พามาดูหนึ่งท่าที่ทำยากมากๆค่ะ ช่วงแรกๆคือทำไม่ได้เลย ท่านี้เราจะแบกขาขึ้นมาบนไหล่ของเราค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆยืดขึ้นดึงขึ้นข้างบนนะคะ เหยียดขาขึ้นเงยหน้าขึ้น ท่านี้ยืดหน้าขาสุดๆเลยค่ะ หลังทำจะรู้สึกดีมาก จากนั้นก็ไปต่อกันที่สเต็ปถัดมาค่ะ ไขว้ขวาลงบนไหล่ซ้าย แล้วก็โน้มตัวลงมาข้างหน้านะคะ เกร็งหน้าท้องบีบต้นขาเข้าหากันค่ะ ค้างท่านี้ประมาณห้าลมหายใจค่ะ ขอบอกว่าใช้แรงเยอะมากๆ ทำเสร็จไปข้างนึงเราก็ต้องพักกันก่อนค่ะ ก้มตัวลงไปข้างหน้าแล้วก็เหยียดแขนออกมานะคะ ต่อมาเราก็มาทำอีกข้างหนึ่งค่ะ แบกขาขวาขึ้นมาไว้บนบ่าค่ะ วาดแขนขวาออกไป มือจับขาขวาเหยียดขึ้นไปด้านบนค่ะ เงยหน้าขึ้นด้านบนนะคะ จากนั้นก็ไขว้ขวาลงเหมือนเดิมค่ะ ขาซ้ายเอาขึ้นมาทับขาขวา มือดันพื้น และโน้มตัวลงมาข้างหน้าค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ แล้วบีบขาเข้าด้วยกันนะคะ ท่านี้ยากค่ะ